ผู้ใดมีกิเลสดุจน้ำฝาดยังไม่ออกปราศจากธรรมะและสัจจะ จะนุ่งห่มผ้ากาสาวะ ผู้นั้นย่อมไม่ควรนุ่งห่มผ้ากาสาวะ ส่วนผู้ใดพึงเป็นผู้มีกิเลสดุจน้ำฝาดอันคายแล้ว ตั้งมั่นดีในศีลทั้งหลาย ประกอบด้วยธรรมะและสัจจะ ผู้นั้นแลย่อมควรนุ่งห่มผ้ากาสาวะ ธรรมเหล่าใดมีเหตุเป็นแดนเกิด พระตถาคตตัดเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และเหตุแห่งความดับแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะมีปกติตัดอย่างนี้ ธรรมแลย่อมรักษาผู้มีปกติประพฤติธรรม ธรรมที่ประพฤติดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ นี้เป็นอานิสงส์ในธรรมที่เขาประพฤติดี ผู้ประพฤติธรรมเป็นปกติย่อมไม่ไปสู่คติ ชนเหล่าใดมีปกติรู้ในสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระ และเห็นในสิ่งอันเป็นสาระว่าไม่เป็นสาระ ชนเหล่านั้นมีความดำริผิดเป็นโคจร ย่อมไม่ประสบสิ่งอันเป็นสาระ ชนเหล่าใดรู้สิ่งเป็นสาระโดยความเป็นสาระ และสิ่งไม่เป็นสาระโดยความไม่เป็นสาระ ชนเหล่านั้นมีความดำริชอบเป็นโคจร ย่อมประสบสิ่งเป็นสาระ เปลือกตมคือกามอันผู้ใดข้ามได้แล้ว หนามคือกามอันผู้ใดย่ำยีได้แล้วผู้นั้นบรรลุความสิ้นไปแห่งโมหะ ย่อมไม่หวั่นไหวในเพราะสุขและทุกข์ ฝนย่อมรั่วรดเรือนที่มุ่งไม่ดีฉันใด ราคะย่อมเสียดแทงจิตที่ไม่ได้อบรมแล้วได้ฉันนั้น ฝนย่อมรั่วรดเรือนที่มุ่งดีแล้วไม่ได้ฉันใด ราคะก็ย่อมเสียดแทงจิตที่อบรมดีแล้วไม่ได้ฉันนั้น สุภัททะ ในธรรมวินัยใดไม่มีอริยมรรคมีองค์แปด สมณะที่หนึ่งพระโสดาบันก็หาไม่ได้ในธรรมวินัยนั้น แม้สมณะที่สองพระสกทาคามี ก็หาไม่ได้ แม้สมณะที่สามพระอนาคามีก็หาไม่ได้ แม้สมณะที่สี่พระอรหันต์ก็หาไม่ได้ในธรรมวินัยนั้น สุภัททะ ในธรรมวินัยนี้แลมีอริยมรรคมีองค์แปด สมณะที่หนึ่งพระโสดาบันก็หาได้ในธรรมวินัยนี้ แม้สมณะที่สองพระสกทาคามีก็หาได้ แม้สมณะที่สามพระอนาคามีก็หาได้ แม้สมณะที่สี่พระอรหันต์ก็หาได้ในธรรมวินัยนี้ สุภัททะถ้าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้จะพึงอยู่โดยชอบไซร้ โลกก็จะไม่ว่างจากพระอรหันต์ทั้งหลายแล